น้ำตัวพี่หน่อย
ครับผมเพชรสังวานสอสมานการเมนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบ2 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
PK ครับ
เดี๋ยวไปซ้อมที่พีเคแล้วเนาะ
ครับผม
มีใครช่วยเป็นคู่บอลซ้อมบ้างตอนนี้ที่นั่น
เยอะเลยครับผม
เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 22ครับ
สูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ60 กิโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู
วันนี้ต้องไปเจอเพชรหนึ่งเนาะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกับเขา
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมกันต่อเขายังได้ดูยัง
ก็รู้จักอยู่แล้วก็ดูมาตลอด
เขามวยสไตล์
ก็มวยหมัดครับ
วันนี้ไปเจอเพชรหนึ่งนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ต้องบนเวทีอย่างเดียวเลยครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ช่อง 7เนี่ย
วันนั้นต่อยกับใคร
เด่นครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวท 119วันนี้ต่อ118เนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
119 ยังเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะเกินอยู่ครับ
เกินถ้าเกินนี่ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ก็ มันปอนด์ครับ
บอลได้ก็มาวิ่งนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับผม
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาเอาชนะ แต่นี่มีที่เข็มขัดว่างด้วยนะช่อง7 คิดว่ามาเอาเข็มขัดเส้นนี้กับค่ายเราได้ไหม
ครับ ครับ ก็เต็มที่ครับ
มั่นใจ
ครับผมมันเต็มที่ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ7ครับ
7 โลได้
ใช่ครับ
ต่อยมวยไทยของเรานี่หลักเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณ100ไฟต์แล้วครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากไว้ครับผมพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับวันนี้สังวานก็ทำเต็มที่แน่นอนครับสุดความสามารถสุดใจครับ
พร้อมเข็มขัดด้วยเอากลับบ้าน วันนี้คู่เอกช่อง7สีนะ
ครับผม
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอเคอ่ะน้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
สั้นประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรมวยไทยยิมครับ
อยู่ที่หัวหินแต่ที่เดิมเลย
หัวหินครับ ครับผม
แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมไฟนี้
มีเพชรสองแล้วก็น้องๆครับเพชรสามด้วยครับ
ตอนนี้เราอายุ
อายุ20แล้ว
สูงเท่าไหร่ครับ
169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ59ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่บวก
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรสังวานเนาะ
ครับผม
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลยที่ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
เขาเป็นมวยบูเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเพชรสังวานวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็สู้ได้ครับจะสู้เต็มที่แน่นอนครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะเราไปแก้ไขอาวุธก็เวทีเอา
ครับผม ครับผม
ล่าสุดเลยเป็นหนึ่งต่อยไว้ที่
ไว้ที่ช่อง7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ดินเหนือทองครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปใช่ไหมวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ครับ ตอน118ครับ
118ก็เวทนี้เลยแต่วันนี้มีชิงแชมป์ว่างด้วย
ใช่ครับ ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาเข็มขัดเส้นนี้กลับบ้านได้ไหม
น้องกลับบ้านครับ
เส้นแรกเลยป่ะ
เต็มที่ครับ
เส้นแรกด้วยไหม
เส้นแรกครับ
เส้นแรกด้วยถ้าได้นี่คือโอ้โห
เคยได้ระดับนั้นมาก่อนแต่ว่าช่อง7ชีเป็นไฟแรกครับ ครั้งแรกครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับสำนักมากครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
แบบอ๋อสัมมาพอดีครับ
พอดี
พอดีครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับผม
แล้วพร้อมจะเอาเข็มขัดกลับบ้านด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ56ประมาณ6-7 โลครับ
ต่อยมวยไทยตอนนี้เท่าไหร่แล้วของเรา
ตอนนี้49ไฟครับ
คนฝรั่งเศส
ครับผม
อ้าวฝากแฟนมวยหน่อยเลย
ฝาก FC ทุกคนมากับบัญชาวันนี้นะครับสู้เต็มที่แน่นอนครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ ดูนะตัวหน่อย
สวัสดีครับผมฟิวพดุงชัยมาแต่ยิม
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่ง
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พดุงชัย
อยู่ที่จังหวัด
พิษณุโลก
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมตอนนี้
ก็ เพื่อนๆพี่ในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วฟิว
17ครับ
สูงเท่าไหร่
169
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
54
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้ฟิวเจอกับตำนานสยามเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
เดินเข้า
วันนี้ไปเจอตำนานสยามนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เราดูบนเวที
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
สุกหน้า
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะแนน
ชนะน็อกยก 5
ช นะน้องมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับต่อยอยู่
107ครับ
107วันนี้ต่อย108เนาะช่อง7นี่เคยมาต่อยยัง
เคยแล้ว
เคยแล้วอย่าง108เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มันพอดี
มาพอดีมาสบายเลย
ไม่มีปัญหา
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
ผมมา3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
40 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุโขทัย
เด็กสุโขทัยฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องเจ็ดสีเลยขอให้โชคดีก่อนครับ โอเคครับ
สวัสดีครับโอเอโมสันใต้แอสสันตองครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
โอ้หลายเดือนครับ2-3 เดือนครับ
ครับ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โมสันใต้ครับ
อยู่ที่
สันกำแพงเชียงใหม่ครับ
ก็อยู่ที่เดิม
ที่เดิมครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมตอนนี้
ก็เยอะครับทั้งเทรนเนอร์ทั้งนักมวยครับช่วยกัน
ตอนนี้เราอายุ
ปีนี้26ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ปล่อยก็62 63
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอหยกคีรีเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ก็เขามวยเข่าในครับ
วันนี้มาเจอหยกคีรีนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เล่นฝีมือ
ตามสไตล์เรามีอะไรจะแก้ไขวุฒิคุยทีเนาะ
ตามสไตล์ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเพชรสยามครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
เสมอครับ
เสมอไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
122ครับ
122ก็เวทเดิมเลยวันนี้ก็122เนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
เดิม ครับ ก็พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยแล้ว
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาชนะนะ
ครับ
วันนี้ชูเดี่ยวนะไม่ชูคู่นะ
ไม่ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมไม่เยอะครับ4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาตอนนี้ทั้งหมด
ก็เกิน100แล้วครับ
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก พี่น้องเชียงใหม่แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้
ผมมาเก็บชัยชนะอยู่แล้วครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ น้ำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับไทยแลนด์เล็กสอนลุงศักดิ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอนลุงศักดิ์ครับ
อยู่ที่
พระราม2
ก็ที่เดิม
ครับผม
มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าสอนแล้วมั้ง
มีหลายคนเลยครับ
เพื่อพี่ๆน้อยใครอยู่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุ
19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
173
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57 58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยซ้ายครับ
วันนี้มาเจอปูตินเคยต่อยปูตินไหม
ครับ ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ก็เคยเห็นต่อยครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอปูตินนะวางเกมวางแผนไง
ก็ตามที่ซ้อมมาเลยครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ก้องมีชัยครับ
เป็นกันบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่
116ครับ
ก็เวทนี้เลย116
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยาง
ถอดแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ขาดจุดเสีย
ออกมาขาดมาสบายเนาะ
ครับไป
ร่างกายตอนนี้เป็นไง
ครับผม ก็ เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมคุ้มมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาประมาณ5 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด หลักประมาณ
ก็80-90ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
วันนี้ต่อยคู่ที่2ช่อง 7 ขอโชคดีก่อนครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ
บอกพี่หน่อย
สวัสดีครับอยู่พีดีทีมไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ ไอรู้ตัว7 วันครับ
วันนี้มาแทนเหรอ
ครับ
แล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ไม่ก็ซ้อมอยู่ค่ายตลอด
ก็เราซ้อมปกติอยู่แล้วพอดีก็โทรไปก็โอเคก็มาเลย
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ที่อื่นครับ
ก็อยู่ที่เดิม
ครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมตอนนี้
ก็พวก น้องในค่ายพวกราชเดชเด็กดอยครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันนะเนาะตอนนี้อายุ
24 25
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้มาเจอโปเยเนาะยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
อย่างครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
และได้ทันดูยัง
ก็ดูแล้ว
เขามวยสไตล์
ไอ้ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอโปเยวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรานะมีอะไรจะแก้ไขวุ้ยก็ไปทีล่าสุดต่อยไว้ที่
ช่อง 7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
อาตชัยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เสมอครับ
ออกเสมอไป
ครับ
วันนั้นเวทร้อยเท่าไหร่
23
123วันนี้ต่อย122 23เหมือนเดิม
23 ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ไอสอบแล้วครับ
เป็นไงบ้างเมื่อเช้า
ก็เกินอยู่จุดสอง
โอ้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรโอ้โหกี่เข้าน้ำก็น่าจะผ่านแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะ
ครับ
วันนี้ชูเดี่ยวเนาะ
ครับ
ไม่เอาชูคู่ละ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็เรา5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาตอนนี้ทั้งหมดหลัก
ก็เราเยอะแล้ว
100บวกแล้วเนาะ
ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์ฝากเชิญช่วยแฟนคลับ
ฝาก FC ทีและ FC โอเคครับวันนี้ก็เต็มที่ครับฝากเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ
พอ ถึงจะมาแทนรู้ตัว7วันก็เต็มที่แน่นอน
ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ ครับ
นะครับผมปูตินสอจันพวง
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ปีนี้ซ้อมมาเดือนนึงได้แล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ที่กระบี่แล้วก็ขึ้นมาเก็บตัวที่สอเทพพันธ์ครับ
มาเก็บตัวที่นี่กี่วันได้
2 อาทิตย์ได้ครับ
2 อาทิตย์ได้แล้วเรามาอยู่นี่ก็เหมือนมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมที่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างตอนนี้
เยอะมากครับ
ก็พวกในค่ายที่สอเทียพันธ์
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วโปรตีน
16ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
172ได้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57ได้
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับไทยแลนด์เล็ก
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอไทยแลนด์เล็กนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ไปก่อนครับ
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุฒิคุยดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
เพชรที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรเตชินนะครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวท 116ก็เวทวันนี้เลยวันนี้ 116 117ก็ปรับเป็น117เนาะเมื่อเช้าสอบหนักยาง
116ครับ วันนี้ 117 ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินประมาณขีดหนึ่งได้
ก็มายืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
4-5 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ต่อยมาทั้งหมด40 ครั้งได้
ผลจังหวัด
กระบี่ครับ
เด็กกระบี่อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็พี่น้องชาวกระบี่ช่วยเป็นกำลังใจผมนะ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
วันนี้ต่อยคู่ที่2ช่อง7 อ่ะขอให้โชคดีขอครับ
ครับ
หน่อย
สวัสดีครับกำนันสยามบัวมันม่วงครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชร40,000
ใครอยู่ที่นครที่เดิม
ครับ
มีใครไปเป็นคู่บ่าวซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีพวกพี่สิงห์สุราษฎร์ด้วย
ก็พวกพี่ๆเพื่อนในค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุ
15
สูงเท่าไหร่เนี่ย
169
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
54
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอฟิลนะ
ครับ
เคยต่อยกับฟิลไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอฟิล
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
พอนา
วันนั้นต่อยกับ
เพชรออนไลน์แล้วเสือเจ็ด
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
104ครับ
104วันนี้ต่อย108เลยเหรอโตขึ้นด้วยหรือว่าไง
ครับ โตขึ้น
เลยปล่อยขึ้นมา
ครับ
108เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนิดหน่อยครับ
มาเกินก็คือมาวิ่งเหมือนทุกครั้งอะนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
อ๋อ4 กิโลแล้ว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40 กว่าครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชิญเชียร์พี่น้องนครศรีธรรมราชช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่อง7เลยอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ